ยินดีต้อนรับเข้าสู่สายฟรี X Portugal ของเราครับผมคลิปนี้ อี พี ที่ สี่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม โดยคลิปนี้เราจะมาปรับปรุงเรื่องของเกมรุกสักเล็กน้อยละกันคุณผู้ชมครับ ในใจผมเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนในตัวเปาโรฟูเต้ครับ คือฟูเต้สำหรับผมเนี่ยถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้คุณผู้ชม แต่มันแบบว่าอาจจะไม่เหมาะกับตำแหน่งของกลางรุกสักเท่าไหร่ครับ ด้วยความที่ body มันค่อนข้างเล็กอะไรเงี้ยโดนเบียดโดนชนอะไรเงี้ยแล้วตำแหน่งของกลางรุกเนี่ยมันเป็นตำแหน่งที่แบบว่ามันต้องขึ้นเกมข้างบนแบบว่าสุดๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้ใช้ความพลิ้วเยอะเหมือนตำแหน่งของปีก เวลาเข้าปะทะเวลาโดนเข้าสกัดเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวคุณผู้ชมเสียบอลทันทีครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็ไม่ได้ดีนักด้วยความที่เขาเป็นปีกนะฮะคุณผู้ชม ก็เลยคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสำหรับตำแหน่งนี้ครับและนี่คือนักเตะที่มีการ mark ไว้ครับคุณผู้ชม ผมอาจจะมีการแบบว่าสลับสับเปลี่ยนในบางตัวด้วยนะอาจจะแบบว่าไม่ใช่เซตนี้ทั้งหมดนะครับกลางรุกเนี่ยผม mark ไว้อยู่ประมาณ สอง ตัวนะครับคือ สอง ตัวนั้นก็คือบรูโน่นั่นแหละนะครับปีแรกที่ผม mark ก็คือปี แอล อี นะครับปีนี้เป็นปีน่าจะยูโรป้าป่ะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันครับแต่ stat เนี่ยผมว่าค่อนข้างสวยคุณผู้ชม ถ้าเทียบกับราคาเพราะว่าไอ้ตัว ที เอส ที่ผม mark ไว้เนี่ยราคาค่อนข้างต่างนะครับ แอล อี เนี่ยประมาณ สาม ล้านนะครับส่วนไอ้ตัว ที เอส ยี่สิบห้า ที เอส เนี่ยประมาณ ห้า ล้าน ถามว่าได้ไหมมันก็มันก็ได้อยู่คุณผู้ชม แต่ราคาห่างกันประมาณ สอง ล้านครับ คือถ้าผมมีตังค์เนี่ยผมมาเวยี่สิบห้า ที เอส แน่นอนคุณผู้ชมครับ แต่คลิปเนี้ยมันจะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองคุณผู้ชมนี่ครับ stat ห่างกันเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ overall เนี่ยต่างกันแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยจะต่างกันประมาณนี้ครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ หลักๆมี finish shot มีไอ้ตัว long shot เนี่ยผมก็ happy แล้วครับ แล้วก็คลิปนี้ผมดองมาประมาณ สอง สัปดาห์กว่าๆเกือบ สาม คุณผู้ชม แต่ผมบอกก่อนว่าบางวันเนี่ยเรา on แบบว่าไม่มี เอส วี พี ครับ ล่าสุดเนี่ยได้ เอส วี พี กับการแข่งมา หนึ่ง วันครับ ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่ง ชั่วโมงครับ แล้วก็ได้จากไอ้ตัวพาร์ทฟรีอีก สาม วัน ที่เหลือนี่คือเรียกได้ว่าหมดแล้วด้วยครับ สายฟรีเราเนี่ย เอส วี พี เนี่ยแบบนี้กันเยอะแล้วนะครับ น่าจะเหลือ ไอ ดี นึงที่แบบว่าดวงนี้หมุน spin อะไรเงี้ย ที่เหลือก็คือหมดแล้วหมดแล้วจริงๆคุณผู้ชม อย่างมิลาเนี่ยบางวันก็ไม่มี เอส วี พี ไม่ใช่บางวันอ่ะ สองสาม วันอะไรเงี้ย ก็คือเข้ามากดเจ็ดเกมก็คือออกเลยอะไรเงี้ย ไม่มีการ on เวลาเลยครับคุณผู้ชม มาภาวนาให้ บี พี ของเราถึง ห้า ล้านแล้วกันผมจะได้ไปปีแบบว่า top top ไปเลยครับ ไอตัวเงินของเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากผีฝากไข้ได้อยู่คุณผู้ชม อ่ะตอนนี้ขึ้นไปประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนคุณผู้ชมล้านสองครับ ขอสักสามล้านได้ไหมคุณผู้ชมคลิปเนี้ย ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูฮะ บี พี ตรงนี้ได้มา เจ็ดแสนครับ รวมเป็นเกือบล้านเจ็ดละ อ่ะยังไม่หมดนะครับไอ้ตัวพาร์ทฟรีเนี่ยมันให้ตังค์ค่อนข้างเยอะอยู่คุณผู้ชม แต่มันต้องรอให้พาร์ทฟรีมันครบก่อนอะไรเงี้ยมันถึงจะแบบว่าร่ำรวยนะครับ แต่ไอ้ตัวกิจกรรมใหม่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แจกวันละหมื่นวันละหมื่นอยู่นะครับสำหรับรายวันครับอ่ะผมได้มาตรงนี้ สอง จุดหก ล้านล้านคุณผู้ชม หลักๆจะมี pass ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยที่ผมเพิ่งรับไปก็ สองแสนห้าหมื่น ครับ สามพันสามร้อย แต้มก็จะได้อีก หกแสนห้าหมื่น เอ็ม ครับ แต่ภารกิจรายวันเนี่ยตรงนี้ อันนี้คือผมรับ on อยู่นะคุณผู้ชมครับ หลักๆจะมีตรงนี้ หมื่น เอ็ม นะครับ มีไอ้ตัว Star Point หนึ่งพัน แล้วก็จะมีไอ้ตัว ที ซี เนี่ย ห้าพัน นะครับ หลักๆใครที่มาให้ on เวลารายวันเนี่ยจะทำ quest ไอ้พวกเนี้ยจนครบเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับผมสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน เดี๋ยวให้ดู Star Point ก่อน Star Point ผมมี หนึ่งสี่เก้า คุณผู้ชม แล้วก็ผมน่าจะเก็บมาแลกแพ็ค สองแสน แพ็คนี้นะฮะ เดี๋ยวรอก่อนคุณผู้ชมครับ ยังไงก็คลิปหน้าไม่แน่ใจว่าจะได้เปิดหรือเปล่า ที่เราจะมาดูกันจริงๆคือตัวนี้ครับคุณผู้ชมฮะ จะเป็นแพ็คไทยเบสนะครับ แพ็ค September Token นะครับ ผมเก็บเหรียญไอ้ตัวไทยเบสมาแล้วนะครบ สามสิบห้า เหรียญเรียบร้อยนะครับ ข้างในเนี่ยจะมีเงิน หกแสน หกแสน เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมีพวกกันแตกอัพซ้ำอะไรเงี้ย มีการ์ดสองใบ ซึ่งมีลุ้นบวกแปดนะครับคุณผู้ชมครับ แลกมาเลยคุณผู้ชม ใครที่แบบว่าไม่มีเวลาทำไอ้ตัวโทเค็นตรงนี้นะครับ อยากเหมาครับผมนะ หรือว่าแค่อยาก on รายวันอะไรเงี้ย ทักมาได้ที่แฟนเพจ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เรามีบริการรับ on นะครับผม รับทำ quest ไอ้พวก pass ฟรี pass หลักอะไรเงี้ย รับทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ยังไงก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ อ่ามาคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะเปิดให้มันไฟนะ เพราะนักเตะไทยเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าใช้คุณผู้ชม แปดสิบห้า ใบตรงนี้คุณผู้ชมครับ การ์ดน้อยนะฮะ มา คือด้วยความที่มันมี quest ให้เราเปิดการ์ดเนี่ยวันละสามใบ คือแต่ละวันเราจะเสียการ์ดสามใบสามใบสามใบเนี่ยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะแบบว่ามีความเปลืองการ์ดซะหน่อยนะครับ เวลามาทำคลิปเนี่ยการ์ดก็จะน้อยหน่อย มันไฟแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นไทยเบสครับผม ผมคิดว่าผมอยากทำ full นักเตะไทยอยู่นะคุณผู้ชมอยากเห็นไหม ทำสายฟรีแบบว่าทีมชาติไทยไหมคุณผู้ชม น่าทำอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะประมาณนี้ครับ อุ้ยคันทาวโร่มาดูราคาครับ ปึ้งมาสองแสนครับคันนาวโร่ครับผมนะมีอีเก้กาซิยัสแสนแปด เฮ้ยหลายแสนอยู่เนี่ยคุณผู้ชมสองสามสี่ห้า ผมว่ามีประมาณหกเจ็ดแสนน่ะ นะครับเราไม่เห็นราคาเพราะว่านี่ครับไอตัวเนี่ยกวินกับไอตัวธีราทรครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตลาดครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจสอบแบบนี้แล้วกันครับผมนะห้าสิบตัวแรกครับผมนะเป็นเงินทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสน เช็ดเค ร่ำรวยครับคุณผู้ชมครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนถ้าเกิดว่าขายต่ำตรงนี้เหลือล้านถ้วนมาถึงร้านบอสของเราครับผมนะสำหรับแพ็ค September ครับโทเค็นก็คือแพ็คนักเตะไทยของเรานั่นแหละครับอ่ะมาแลกมาเรียบร้อยอย่างที่บอกครับผมนะใครไม่มีเวลาแล้วอยากได้แพ็คแบบนี้ทักมาได้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของแพ็คนี้กันครับคุณผู้ชมครับ อ่าอันนี้ถือว่าเป็นแพ็คฟรีมันก็ฟรีแหละคุณผู้ชมครับว่าไอดีนี้ไม่ได้เติมครับหลักๆมีอยู่สองใบก็คือใบนี้แล้วก็ใบนี้คุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาบวกห้าก่อนขอทีละใบแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาเก็บตังค์เพิ่มมีโอกาสนะผมบอกเลยว่ามีโอกาสตังค์ตอนนี้มีสามล้านขายนักเตะอีกประมาณกลมๆล้านหนึ่งเป็นสี่ถ้าสองใบนี้เกินล้านกว่าผมว่าได้เสริมคุณผู้ชมไป มาดูครับโนเจ็ดเบิ่มเบิ่ม โปรตุเกสมา ไฟอุ้ย ที เอส ครับโอ้โหเบลเยียม ลูกากูเอ้ยไม่ใช่ใครอะ โอ้โหเบนเทเก้ ก็ได้อยู่รุ่นครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น เอ็ม เฮ้ยแพ็คฟรีไม่ขี้เหร่นะฮะคุณผู้ชมครับ เจ็ดแสนเลยนะครับ โอ้โหนึกว่าลูกากูครับผมนะนี่มันตำนานลิเวอร์พูลครับเบนเตเก้ ลูกจักรยานอากาศนี่คือยังยังติดตาตึงใจผมอยู่เลยนะครับขอเห็นไฟม่วงหน่อยครับในสายฟรีเรายังไม่มีไฟม่วงเลยครับตั้งแต่อัปเดตมาคุณผู้ชม ขอเห็นได้ไหมหนึ่งล้านล้าน หกถึงแปดคุณผู้ชม มาครับ ได้เสริมไม่ได้เสริมอ่ะผมว่าอยู่ที่ใบนี้แหละครับ ไฟครับผม อี พี อิตาลีเซนเตอร์แบ็กเหรอโอ้โหโคโม ม่วงไหม
Nope.
ไม่ม่วง <laughs> ดอสเซียนา โอ้โหมันไม่ม่วงไม่พอมันไม่แปดด้วยครับคุณผู้ชม โอ้โหออกบวกเจ็ดครับ
A few moments later.
โอ้วันนี้ขายออกค่อนข้างไวครับสำหรับนักเตะครับแต่ตัวหลักๆก็ยังเหลือบ้างครับอย่างไอ้พวกเบนเตเก้เนี่ยอาจจะต้องรอครับผมนะมีไอ้พวกคิมเดมซี่อะไรเงี้ยครับไอ้พวกหลักหมื่นนั้นยังถือว่าเหลืออยู่ครับที่เหลือเนี่ยออกไวมากคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามารับตังค์ซะหน่อยครับผมนะคูปองเราเยอะแต่ผมจะใช้แค่แบบว่า สิบ ยี่สิบละกันคุณผู้ชมทั้งหมดเนี่ย แปดแสนแปดหมื่น เอ็ม ตรงนี้คุณผู้ชมอัดคลิปเรียบร้อย รับมานะครับโอเคตังเราขึ้นไปสี่ล้านคือห้าล้านวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นแล้วล่ะผมดูทรงแล้วเพราะว่าตรงเนี้ยเรามีสี่ล้านหนึ่งนอกจากว่าเราจะเอานักเตะของเรามาขายคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าจะเอาห้าล้านเนี่ยเราก็ต้องมาปล่อยสักตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นเนี่ยอ่าเดี๋ยวนะฮะผมให้เป็นหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้เจ็ดแสน ถ้าอย่างเงี้ยมีโอกาสถึงเว้ยคุณผู้ชม นะครับผมขอดูราคาตัวบรูโน่หน่อยบรูโน่ห้าล้านสี่โอ้โหราคาสูงหกล้าน ถ้าอย่างเงี้ยเกรงว่าจะไม่ได้ <laughs> คุณผู้ชมครับคือพูดตรงๆถ้าเป็นผมอ่ะผมคงไม่ปล่อยแบบว่าหกถ้วนถ้าไม่มีตัวเดียวในตลาดอ่ะถ้าเป็นผมผมคงจะโยนสูงเว้ยคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาวันนี้เกรงว่าจะยังไม่ได้ครับ อย่างไรดีครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนมาเอา แอล อี ไหมนะถ้า แอล อี เนี่ยตั้งสูงได้ครับ สามจุดสี่ จบเหมือนกันครับคุณผู้ชม เนี่ยเราก็จะเหลือตังค์เอาไว้แบบว่าทำอย่างอื่นเอาไว้เปลี่ยนตำแหน่งอื่นด้วยครับ แอล อี เดี๋ยวนะผมให้ดู stat ใหม่คุณผู้ชมคือถ้าเอาจบอ่ะมันยังไงก็ต้อง ที เอส ครับถ้าเป็นในในงบบวกห้านะครับยังไงก็ ที เอส อยู่แล้วอ่ะ แต่พวกความเร็วอะไรมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากครับห่างกันจริงๆมียิงไกลยิงไกล boost ต่อได้อะไม่ว่ากันครับ boost สอง ยิงโค้ง boost สามก็โอ้โหตัวนี้มันจะยิงโค้งทองครับถ้าไป boost ต่อนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมผมผิดผมผิดมันต้องห้ามันต้องห้า เออลืม นะครับถ้าอย่างนั้นยิงโค้งเอ้ยยิงโค้งก็ได้นะถ้าอย่างนั้นบูทต่อไม่ทองอ่ะ แต่ยิงไกลตรงนี้จะทองครับผมตัดสินใจแล้วคุณผู้ชมครับปีนี้แหละนะครับสำหรับ แอล อี ราคาสูงซื้อมาเลยนะครับราคาที่ผม happy อยู่ครับผมนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างหนักเกินไปเดี๋ยวผมเก็บ M ที่เหลือเนี่ยรวมกับขายนะผมจะได้ประมาณล้านกว่าเก็บไว้เสริมตำแหน่งอื่นๆแล้วกันครับเผื่อมาอัพแบ็คเผื่อเอามาอัพเซนเตอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาว่ากันครับหลักๆจะได้แบบว่ามีเงินเริ่มต้นเนี่ยเยอะหน่อยละกันนะครับส่วนโรนัลโดเนี่ยถ้าปีนี้ผมว่าไม่ไหวว่ะสามล้านเนี่ย นะครับถ้าโดวันเดอร์บอยผมให้อย่างมากนะสองห้าสองหกได้อยู่ แต่สามล้านนี่ไม่ไหวครับถ้าเกิดว่าจะเวนั้นอ่ะผมเอาโดปีนี้ดีกว่าอู้เรามีคนปล่อยต่ำด้วยครับ ชี้อยากได้ว่ะ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมมีหกแสนตรงนี้ผมมีสี่ล้านเหรอ ห้าล้านถ้วนเนี่ยมีโอกาสอยู่ครับเพราะเดี๋ยวเอาโดมาปล่อย เอาโดก่อนไหมคุณผู้ชม <laughs> เอ้ยเราเอาโรนัลโดก่อนไหมอะ เชี่ย จี อาร์ ยู คือ จี อาร์ ยู มันเล่นปีกได้เพราะว่ามันเปิดบอลได้ครับคุณผู้ชมคือเคยไปเล่นอยู่ฮะสำหรับตำแหน่งของปีกแต่เปิดบอลไม่ได้เยอะมากแต่ได้อยู่ครับเปิดบอลหนึ่งร้อยสามสิบสอง ไม่แย่ครับ เล่นปีกซ้ายตัดปั่นอะไรเงี้ย เชียโดก่อนไหมอะ เอ้ยแล้วบุอะ <laughs> โอ้ย อด ถ้าแบบนี้อดคุณผู้ชมครับมันมีคนปล่อยมาแล้วครับสำหรับบรูโน่เฟอร์นันเดสของเราอะฮะ โอ้โหเห็นเธอก็ช้าไปแล้วมีคนปล่อยต่ำเหลือจะเชื่อถ้ามองในแง่ดีครับเดี๋ยวราคามันก็หล่นลงมาครับสำหรับไอ้ตัวโรนัลโด จี อาร์ ยู ครับมารอซื้อตรงแบบว่าสี่ล้านก็ได้ มันจะมีให้เห็นหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ อ่ะไม่เป็นไรครับมันมันกลับตัวก็ไม่ได้นะฮะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเลยฮะคุณผู้ชม
A few moments later.
มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยครับคุณผู้ชมผมได้เอาริคาโดกาวาโยมาขายเพราะว่าเบนเทเก้ขายออก คือผมไม่แน่ใจว่าผม คิว สาม หรือ คิว สี่ แต่มันออกราคานี้ราคาเดิมเว้ย ไอ้เชี่ยโคตรแปลก นะครับตอนแรกผมคิดว่าจะได้สักประมาณ ห้าแสนอะไรเงี้ยราคามันลงคือ stat มันเยอะอยู่ครับแต่ หกแสนเจ็ดหมื่น เนี่ยโอ้โหใครซื้อไปวะน่ะ นะครับแล้วก็โรนัลโดเนี่ยก็ออกแต่ผมมีการโยนแบบว่าให้มันต่ำลงมาหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่เราเอาริคาโดคาวาโยมาขายเนี่ยนั่นหมายความว่าเราต้องไปคาวาโยก่อนครับไม่งั้นไม่มีกองหลังใช้แน่นอนคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เจ็ดหมื่น ก็อ่ะยี่สิบอีกสักใบครับผมนะ ห้าหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือประมาณนี้ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าได้ปุ๊บก็ประมาณสัก สองสี่ ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับรับมาเลยโหแม่งโคตรแปลกเบนติเก้อะนะครับแม่งโดนเดี๋ยวนะผมขอดูก่อนโหแต่คาวาโยผมตั้งสูงไม่ได้แต่เราไม่ตั้งสูงดีกว่าคุณผู้ชมเราเป็นสายฟรีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอาแบบว่าเหมาะสมกับราคาณตอนเนี้ยผมขอสองล้านสี่คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมจำได้ว่ามันอยู่ที่ประมาณไม่กี่ล้านเองนะประมาณสักสองล้านต้นๆปะ นะครับ โอ้มันมีหล่นไปแบบว่าล้านแปดด้วยฮะผมขอสองสี่แล้วกันครับคือถ้าเกิดว่าเราซื้อราคาเนี่ยสองแปดอ่ะคือแม่งโคตรจะยอดแล้วอะนะครับเราสายฟรีเพราะฉะนั้นเราจะไม่ซื้อสูงเด็ดขาดคุณผู้ชมนอกจากว่าจะเป็นตัวที่แบบว่าพอรับได้อย่างไอตัวบูโน่อะไรเงี้ยราคามันไม่ได้สูงไงคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น สองจุดสี่ ล้านฝนตกพอดีรับมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอได้นักเตะนะครับผมผมไม่มั่นใจว่าได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาปิดคลิปละกันนะครับอ่ะยังไงก็คิดว่าน่าจะได้อยู่ครับผมนะสำหรับริคาโดคาวาโยครับว่าสองสี่สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น footage ตอนได้รับให้ละกันครับเพราะว่าคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝนตกพอดีเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับใครที่อยาก on ไอ ดีครับผมนะอยากได้ pass ฟรีมาเปิด pass ไทยเบสเนี่ยก็สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับส่วนไฮไลท์เนี่ยคิดว่าไม่น่ามีเพราะว่าคลิปนี้อัดค่อนข้างนานนะครับคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าครับผมไปแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับ